อุ๊ยจริงดิ กุ้งพลอยโพสต์แบบนี้ในวันเกิดลูกแฟนๆรอศรรามชี้แจง เมื่อหลายคนเห็นโมเมนต์แม่ลูกคู่นี้ก็ชื่นใจทุกครั้งระหว่างกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์พัชรภักดีโชติ และน้องวีจิ ซึ่งล่าสุดวันเกิดน้องวีจิอายุครบ4 ขวบสาวกุ้งพลอยที่ไม่ได้อยู่กับลูก ก็ได้โพสต์คลิปซื้อโดนัทและของขวัญหลายถุงไปให้แขวนไว้หน้าบ้าน โดยโพสต์อินสตาแกรม @mama.viji บอกว่าแม่ก็คือแม่รักและคิดถึงลูกเสมอตลอดไป แม่บุกเข้ามาเลยนะวีจิเพื่อเอาของขวัญวันเกิดมาแขวนให้ลูกแม่การบุกรุกแค่นี้ถือว่าไม่ผิด ครั้งนี้ยืนหน้าบ้าน ไม่ต้องเรียกตำรวจมาไล่เหมือนครั้งอื่นๆนะคะ ครั้งนี้แม่มาเพื่อวีจิเลยนะ ได้แค่นี้ก็หรูแล้วเมื่อเขาไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้ว แม่บุกรักและคิดถึงลูกมาก แต่แม่ทำได้แค่นี้ จริงๆถึงไม่เห็นหน้าแต่วีจิยืนหนึ่งในใจแม่เสมอนะลูก วันเกิดของเราสองคนปีนี้ วันที่ 8 เมษายน 2562 กุล วันที่ 13 เมษายน 2526 กุล เชื่อแม่ฟ้าส่งเรามาให้เป็นแม่ลูกกัน แม่ก็คือแม่ไม่มีใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปได้ แต่คนบนดินเขากำลังให้ความรักของเรามีระยะทางที่ต้องรอเวลา ตามที่เขากำหนดไว้ลูกรัก เราแยกกันตอนนี้แต่วันข้างหน้าเส้นทางของเราจะกลับมาเจอกันเอง ถึงตอนนั้นไม่มีใครกีดกันขวางทางเราได้แน่นอน แม่ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่มีน้ำตา มีแต่รอยยิ้ม ใครหน้าไหนก็ตามไม่สามารถทำลายความรู้สึกแม่ให้เจ็บปวดได้อีกต่อไป ถามว่าอึดอัดไหมเสียใจไหมเจ็บปวดไหมเหนื่อยไหมท้อแท้ไหมพยายามอีกหน่อยสิต้องอดทนอีกนิด บอกเลยว่าเลนจุดนั้นมาแล้วยิ้มค่ะแม่แม่เดินต่อไป ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ทั้งบอกว่าจะร้องไห้ตามเลยแม่ จะบอกให้ค่ะ ขึ้นชื่อว่าแม่ที่อุ้มท้องมาจะดีจะชั่วแม่คือแม่ แม่เขาไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้ติดยานะ เกินไปไหมคุณโลกนี้เอาอะไรไม่แน่นอนชีวิตมันสั้น อย่าเอาไปลงที่จิตใจเด็กเลยน้องวีจิเขาดูมีความสุขเวลาอยู่กับแม่มาก ใจร้ายมากเลยค่ะ พอมาอ่านคอมเมนต์ไม่ให้คุยผ่านโทรศัพท์ไม่ให้เจอมาหลายเดือนแล้ว ที่สุดของความใจร้ายทางด้านจิตใจและอารมณ์เลย เป็นกำลังใจให้คุณแม่ น้องวิจีนะคะ รอสักวันที่น้องโต น้องคงมาหาเองได้อิสระ โดยไม่มีอะไรมากีดขวางและกีดกัน เราคนนอกอย่าตัดสินครอบครัวเขาว่าใครจับแยกทุกอย่างเราว่าเขาต้องมีเหตุดูกันต่อไป สงสารหัวอกคนเป็นแม่จริงๆทำไมต้องผิดแม่ลูกกันศีลธรรมแม่มาดีไม่ได้มาฆ่าลูกตัวเองเลือดย้อมข้นกว่าน้ำเสมอสู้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 